มาดูทางด้านของเจ้าเตยซัมติงเสิร์ฟโอ้โห เอาแล้วครับผมตอนนี้ไอ้เสิร์ฟข้ามายังอยู่ เจ้ากองบุรีรัมย์ปักเข้าไปโอ้ยเร็วๆๆว่าอย่างไร โอ้โห เอาแล้วครับผมตอนนี้ครับ
เสิร์ฟมา กล้อง นกนกสวย
ปักเข้าไป
เสียนกเสิร์ฟ
ครับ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  โอเคพี่โอเค ครับครับครับ สองต่อศูนย์ครับผมลูกนี้เจ้าเตยเสิร์ฟ เสิร์ฟมา ลูกนี้ปักเข้าไป เอาแล้วครับผมตอนนี้ มาแล้วครับผมตอนนี้ ว่าอย่างไรลูกนี้โอ้ยโอ้ย เอาแล้วครับผม บอลเตะคู่ต่อไปครับผมเอาแล้วครับผมขุนโจรมวยป่าโอ้ยมาเลยเฮ้ยไปเบอร์ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับผมตอนนี้ สองต่อสองครับผมตอนนี้ตักเข้าไปเอ้ย เฮ้ยแตก เสิร์ฟโดยเจ้าเสยตำจริงยังอยู่ ไม่มีปัญหา ปักเข้าไป เอาแล้วครับผมเอาแล้วครับผมตอนนี้ ปักเข้าไปโอ้ยยังอยู่ โอ้ยเอ้ยปักเข้าไป นิดเดียวครับผมลูกนี้ เสิร์ฟมาโอ้ยสบายใจ ปักเข้าไป เอาละครับผมตอนนี้ กล่องสู้ๆขอบพระคุณครับผม ว่าอย่างไรเสิร์ฟมา คุณโจรปักเข้าไป เอาแล้วครับผม นี่แหละครับผมร้อยเอ็ดชัดเจนขอบพระคุณครับผม เสิร์ฟไม่กินก็เสร็จนกกล้องว่ากันไป นั่นสองล้านบาทจะเป็นของใคร อะไรจ้า ปักเข้าไป ปักเข้าไปเฮ้ย เรียบร้อย หยอดอีกแล้วเอ้ย เฮ้ยโอ้โห สองต่อสามครับ อ้าวไม่มีปัญหา ลูกนี้เฮ้ย เอาแล้วครับผมชัดเจนขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับไปแล้วครับเจ้าเตยว่าอย่างไร โอ้โห เจ้าเตยซัมติงเสือมาโอ้โห เจ้าเตยครับผมลูกนี้เสือมาหยอด ว่าอย่างไรลูกนี้ ขอบพระคุณครับผมมาอีกแล้วครับผมลูกนี้ ลูกนี้ เจ้าเอ้ยติดเกี่ยวเจ้าเตยปักเข้าไป เอาแล้วครับผมลูกนี้ติดเกี่ยวของเจ้าเตยครับผมลูกนี้
เตยเสิร์ฟมา ยกได้สวยครับ ยกอย่างนี้จะเหลือ
เอ้ยเอาแล้วครับผมตอนนี้ ว่าอย่างไรลูกนี้ โอ้โห เจ้าเตยทำจริงครับดอกนี้
เสิร์ฟหยอดมาครับกล้องเปิดเอาไม่มีเอาลงข้างล่างเลยครับ กล้องเตะไป
โอ้ย เอาแล้วครับผม
เสิร์ฟไป
เอาว่าไงครับผมลูกนี้
เตะมาครับ
เอาแล้วครับผมตอนนี้ บุรีรัมย์ได้แต้ม จะเตยเสือมายังอยู่เจ้ากองบุรีรัมย์ตักเข้าไป ลูกนี้ลูกนี้ครับผม ว่าอย่างไรครับลูกนี้ลูกนี้เสือบหยอดมา ซีโอนำ เสิร์ฟข้ามมา ไม่มีปัญหาครับลูกนี้ปักเข้าไป บุรีรัมย์จะไปไหนครับลูกนี้เสิร์ฟไปเอาแล้วครับผมป๋าแว่นขวาแว่น จะไปไหนครับลูกนี้โอ้ยไม่ข้ามครับดอกนี้ ว่าอย่างไรลูกนี้ แม่ ประวัติศาสตร์ต้องจารึกครับผมสองล้านบาท ปักเข้าไปเรียบร้อยไม่เป็นไรครับผมลูกนี้ ติงครับผมลูกนี้เสือมายังอยู่ว่าอย่างไร ปักเข้าไป ใหญ่ให้นักกีฬาครับผม เอา เอาแล้วครับผมตอนนี้ ห้าต่อห้าครับผมลูกนี้เสิร์ฟโอ้โห เปิด ว่าอย่างไรปักเข้าไป เอาแล้วครับผมตอนนี้ เอาแล้วครับผมตอนนี้ หกต่อห้าปักเข้าไปเอ้ยเสีย โอ้โห
เตยเสิร์ฟ
ว่าอย่างไรลูกนี้ ปักเข้าไป โอ้ย หยอดครับลูกนี้ทางด้านของเจ้าเตยซัมติงเปิดยกขึ้นมาแบบนี้ไม่มีเหลือครับผมโอ้โห
ได้ครับแต่ลูกไม่อยู่ครับ
เอฟ ซี บุรีรัมย์ขอบพระคุณครับผม เอาไม่ข้ามครับดอกนี้ ยังเอายังอยู่เจ้าเตย
ยกมา
ปักเข้าไป ไม่มีเหลือครับสำหรับเจ้าเตยดอกนี้
ไปเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟมา อะไรอะไร
เอาแล้วครับผมลูกนี้ถือว่าทางด้านของบุรีรัมย์เนี่ยครับแก้ถือว่าแก้ตัวได้ดีครับลูกนี้
เปิดไป
เอาว่าอย่างไรครับลูกนี้พี่เสือโอ้ยกขึ้นมาไม่มีเหลือครับผมดอกนี้ ห้าต่อหกครับผมตอนนี้
เสิร์ฟมา
เอาไม่ข้ามนะครับผมตอนนี้
เปิดได้ครับเลย หลับเปิด เสิร์ฟมา
นานจากกล้องก็ติเอาตัวรอดได้ดีครับลูกนี้ ครับผม เฮ้ยเฮ้ย เอาละครับผมตอนนี้เสี่ยบอยเป็นโค้ชขอบพระคุณครับผม
เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาครับลูกออกครับ
<laughs> เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครนอกจากเสียงพี่สดใสคนเดียว ลูกนี้ เอา ยังเกี่ยวได้เกี่ยวได้เอา ผม ปักเข้าไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนะครับผมตอนนี้ ปักเข้าไป แม่ เจ้าเตยทำติงครับผมลูกนี้ โอ้โห เอา เจอปึ๊กปึ๊กเฮ้ย แปดต่อเจ็ดครับผมประวัติศาสตร์ครับผม
ก็เป็นฝ่ายเสิร์ฟ ได้ครับยกซ้าย
ไม่มีเหลือครับผมดอกนี้ครับสำหรับเจ้าเตย สองร้อยสามสิบแปดคนดูครับผมปักเข้าไป ยังอยู่ ลูกนี้ ปักเข้าไปโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ไปไหนครับ
ลูกนี้เอ้ยไปแล้ว เฮ้ยยังอยู่โอ้ย ลูกนี้เจ้าเตยเตะดีมากๆครับเอาฟังเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมตอนนี้
เสิร์ฟครับ
เสิร์ฟยอด โอ้โห เสิร์ฟดีครับผม เฮ้ยยะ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 แต้มแปดต่อแปดครับผมตอนนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับตอนนี้ ปักเข้าไป ยังอยู่วางไร ปักเข้าไป เอาละครับผม เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะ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  เจ้าเจ้าเจ้าแปดต่อแปด ปักเข้าไปเฮ้ยโอ้โห ลูกกดดันนี่มีแน่นอนนะครับผมกูเนี่ย ไม่มีปัญหาว่าอย่างไร ปักเข้าไปโอ้ยเอาแล้วครับ แปดต่อแปดครับปักเข้าไปโอ้ยโอ้ย เฮ้ยยะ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  ปักเข้าไปโอ้ยเด้ เด้ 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 ลูกดีล้านเปอร์เซ็นต์ ลูกดีล้านเปอร์เซ็นต์ยอดเลย เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยไปแล้วกลางคอร์ด โอ้ยได้เบอร์โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะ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 
ลายคาถาครับ
ปาเข้าไปโอ้โห เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  ปาเข้าไปโอ้โหเสือไปออก เจ้าเตยทำจริง โอ้โห เสิร์ฟดีครับผมสำหรับลูกเตยตอนนี้เฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะตอนนี้เก้าต่อสิบเอ็ดครับผม ปักเข้าไปเอายังอยู่ครับผมลูกนี้ ปักเข้าไป ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ถ้าคอมเมนต์ไม่ดีต้องขอโทษขออภัยครับผมโอ้ย ถ้าคอมเมนต์ไม่ดีผมขอโอกาสบล็อกครับผม ปักเข้าไปเอ้ยเอ้ยมาเฮ้ย โอ้โห
เสิร์ฟเฉือนไป
เอาแล้วครับผมตอนนี้ว่าอย่างไร ปักเข้าไป ลูกเดียวจะเกมหรือเปล่าครับผม
เกมหรือเปล่าครับเกมครับเสือไป
ออกครับผมลูกนี้ลูกออกครับผมแม่นิดเดียวครับผมลูกนี้
เลยเสิร์ฟหยอดมา
หยอด ปักเข้าไป อ้าวเกมเรียบร้อย โอ้โห บุรีรัมย์นี่นะครับผมให้ดูครับผมให้ดูบรรยากาศครับผมให้ดูบรรยากาศครับให้ดูบรรยากาศครับนี่ครับผม ให้ดูบรรยากาศครับผม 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 ขอบพระคุณครับผม บุรีรัมย์หัวใจครับผมนี่นะครับผมขอบพระคุณครับผม ขอบพระคุณครับ